แชร์วิธีเก็บกระดาษดริปกาแฟ ที่คิดว่า น่าจะดี เคยสงสัยไหมว่าทำไมเขาบอกว่ากระดาษดริปเนี่ยไม่ต้องล้างไม่มีกลิ่น แต่ทำไมเราดมแล้วมันมีกลิ่น บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเวลาเราแกะพลาสติกที่ห่อตัวกระดาษมาแล้วอะแล้วเราเก็บมันไว้ในกล่องแบบนี้ กล่องแบบนี้มันมีกลิ่นกระดาษลังที่แรงมากๆ ถ้าเกิดว่าเราแกะห่อพลาสติกของตัวกระดาษดริปด้านในออกแล้วอะเราว่ากลิ่นอันนี้มันจะเข้าไปติดอยู่ในกระดาษก็จะทำให้กระดาษอะกลายเป็นกระดาษที่มีกลิ่น อะไรบางอย่างนั่นก็คือกลิ่นของพวกกระดาษลัง เราก็เลยจะเอาพวกกระดาษดริปที่ซื้อมาค่ะใส่ไว้ใน กล่องอื่นๆ ก็จะมีทางที่เขาออกแบบมาให้ใส่กระดาษทรง วี หกสิบ แบบนี้ หรือลองซื้อเป็นพวก Tupperware แบบนี้ อันนี้พอดีมากกับกระดาษเวฟไซส์หนึ่งห้าห้า อีกไซส์หนึ่งกันไม่เคยใช้ ถ้ากระดาษดริปใครมีกลิ่นก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ